ขอนำเอาวิวสวยๆ ที่ทุ่งนามาฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เย็นวันนี้ฝนไม่ตก วิวฟ้าหลังฝนสวยเสมอ ฝนตก 3-4 วันไม่หยุดเลย ไม่มีเวลาออกมาเดินออกกำลังกาย จักรยานก็ไม่ได้ปั่น ดีใจมากๆ ยามเย็นวันนี้ฝนหยุดตก มีโอกาสได้ออกมาเดินออกกำลังกายและได้ชมวิวฟ้าหลังฝน มองไปบนภูเขาเห็นมีหมอกลงมาบนภูเขาสวยงามมาก ข้างล่างก็มีทุ่งนา มีนาข้าว เขียวชอุ่ม สวยมากๆ ครับ สำหรับคนที่ชอบวิวก็บอกว่าสวย แต่บางคนอาจจะไม่ชอบวิวภูเขา ความชอบของคนต่างกัน เช่น บางคนชอบน้ำทะเล ชอบวิวทะเล บางคนก็ชอบในเมือง บางคนชอบน้ำตก ชอบภูเขา บางคนชอบสัตว์บางชนิดที่เราเห็นว่ามันน่าเกลียด แต่เขาบอกว่าน่ารัก บางคนก็ชอบงู เลี้ยงงูก็มี บางคนก็ชอบแมว ชอบสุนัข บางคนก็ไม่ชอบสุนัขแต่ชอบแมว บางคนก็ชอบนก ชอบเป็ด ชอบห่าน ชอบวัว ชอบควาย บางคนก็ชอบหมู เอาหมูมานอนด้วย บางคนชอบกิ้งก่าที่น่าเกลียด บางคนชอบแพะ ชอบแกะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ ความชอบของคนช่างหลากหลายจริงๆ นะครับ นอกจากนั้นความคิดและมุมมองของคนก็ต่างกัน หลากหลายความคิดหลากหลายมุมมอง ต่อจากนี้ไปอยากจะให้เพื่อนๆ ได้ชมนาข้าวและชมภูเขา สำหรับคนที่ชอบก็ชมต่อไป ถ้าคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ